สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้นะครับผม อี พี นี้ผมก็ขอถ่ายคอนเทนต์ทางด้านเนื้อเหรียญ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ที่ครั้งก่อนยังถ่ายทำและหาความหมายยังไม่หมดนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปดูความหมายด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก่อนอื่นก็พี่ๆเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ หน้าพระพักตร์ของพระองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ถ้ายังไม่เห็นผมจะขอแนะชี้แนะเลยละกันนะครับผม บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้กึ่งแสงกึ่งเงานะครับ จะมีใบหน้าพระพักตร์พระองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผม อยู่ในเนื้อเหรียญเหรียญนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากหกนาฬิกาครับ เพื่อหาความหมายทางด้านที่พระองค์ท่านฝากไว้ในเนื้อเหรียญเหรียญนี้นะครับผม บางครั้งบางทีผมอาจจะบรรยายบ้างไม่บรรยายบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็โดยรวมๆไม่ได้ส่งไม่ได้ส่องมาก่อนนะครับผม สิ่งไหนที่ เห็นได้ชัด นะครับผมจะบรรยายไปตาม ภาพ ที่ ถ่ายทำอยู่นี้นะครับผม กฎกติกาก็เหมือนเดิมนะครับ ให้สังเกตบริเวณแสงกระทบเหรียญและก็กึ่งแสงกึ่งเงานะครับ อาจจะเป็นรูปชัดบ้างไม่ชัดบ้าง และ อักษร อักษรย่อนะครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างและเรื่องราว นะครับผม เป็น คล้ายๆ นะครับ ภาพถ่ายนะครับ เรื่องราวที่พระองค์ท่าน ฝากไว้ในเนื้อเหรียญ เหรียญหนึ่งเหรียญใด นะครับ เพราะว่าเหรียญทุกเหรียญย่อมมีความหมาย นะครับผมณตอนนี้ก็ คือว่า บริเวณนี้ นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆที่ สนใจ นะครับ บริเวณนี้ ให้สังเกตดูนะครับ นะครับผมจะเป็นรูป เรือนะครับ แล้วก็ มีรูป ผู้คน นะครับยืนอยู่บนเรือ นะครับผม ในยุคสมัยนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ส่วนที่เนื้อผุด ขึ้นมาจากเนื้อเหรียญนี้นะครับ ผมส่วนตัวผมเองนะครับก็ เปรียบเสมือนว่าเป็น เกาะ เกาะหนึ่ง อยู่ฝั่งอ่าวไทยนะครับผม เพราะทำไมเราถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่า ผมจะเอียงให้ดูนะครับ ที่ผมหาความหมายและพื้นที่ในทางด้านโซเชียลมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นเกาะในทางอ่างทองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม และบริเวณตรงที่ผมชี้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่ามีรูปเรือนะครับ เป็นรูปเรือนะครับผม จะเป็นเรื่องราวในพุทธสมัยนั้นนะครับผมถ้ารูปภาพหรือว่าอักษรที่ว่าไม่ชัดเจนนะครับ ผมจะไม่บรรยายนะครับผม และจะไม่ต่อเติมเสริมแต่งนะครับ อันนี้ผมก็ขอชี้แจงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นที่ว่าเนี่ยครับ แล้วก็ จะมีเปรียบเสมือนเป็น ใบหน้า ใบหน้าท่านใดท่านหนึ่งครับ ที่ใส่ใส่หมวกครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับผม ให้พี่ๆเพื่อนๆและ น้องๆที่สนใจนะครับ โปรดสังเกตโดยรวมๆนะครับผม หรือว่าจุดหนึ่งจุดใดนะครับผม นะครับ จะ ได้เห็น เป็นรูปเป็นร่างและก็ อักษร นะครับ และก็ อีกหนึ่งใบหน้า ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ในยุคสมัยนั้น แล้ว บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ จะมีอักษรนะครับ โดยส่วนตัวผมเข้าใจว่า เป็นอักษรนะครับ วี ซี นะครับ อักษร วี ซี ถ้ากลับ เหรียญ มาทางด้านนี้นะครับ แต่ความหมาย ของอักษร เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงไว้ อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม เพื่อให้ เด็กรุ่นใหม่ไว้ศึกษา ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับผมที่ชอบทางด้าน อ่านเขียนนะครับผม ที่ผมบรรยายไปก่อนหน้านี้แล้วนั้นก็คือว่า ตัวอักษร C นะครับก็ ดูอีก มุมมองหนึ่งก็เป็นวอแหวน ก็ได้นะครับผม และบริเวณขอบเหรียญนะครับ และบริเวณขอบเหรียญ จะมีอักษร นะครับผม จะมีอักษรอยู่ นะครับ ไปดูกันว่า จะ เป็นอักษรอะไรนะครับผม ก็กึ่งแสงกึ่งเงานะครับผม จะมีอักษร อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงภาพขึ้นมาให้ได้เห็นแบบชัดๆนะครับผม ส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับ ใน ที่ เห็นนะครับยุคสมัยนั้น น่าจะเป็นทางด้าน เดินเรือในการค้าขาย นะครับผม นี่นะครับ ใต้บริเวณตัวหนังสือ นะครับ นี่นะครับ ที่พระองค์ท่านได้ฝากไว้ใน เนื้อเหรียญเหรียญนี้นะครับผม แล้วก็กลับมาย้อน ย้อนมาดู บริเวณขอบเหรียญกันนะครับ จะมี อักษรอะไรบ้าง นะครับผม ที่จะได้ นะครับ นำไปรวบรวม หาความหมาย นั้นกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม ที่ผมถ่ายณ ตอนนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นภาพถ่ายจาก มุมสูงนะครับ หรือ นะครับหรือเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมก็เป็นได้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆลองใช้หลักมโน นะครับผม เปรียบเสมือน ภาพถ่ายจาก ดาวเทียมนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเกาะนะครับผม ภาพถ่ายจากมุมสูงนะครับผม ในยุคสมัยนั้นนะครับผม ภาพอาจจะกึ่งแสงกึ่งเงาชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ และบริเวณนี้นะครับบริเวณขอบเหรียญนะครับจะมี จะมีอักขระ อักษรนะครับ สอเสือนะครับผม บริเวณใกล้ๆขอบเหรียญนะครับผมถือว่ากึ่งแสงกึ่งเงานะครับ จะ ตอนนี้นะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผม บริเวณนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งพระพักตร์นะครับผม จะเป็นอีกหนึ่งพระพักตร์ แล้วก็ บริเวณนี้ก็เป็นพระพักตร์ของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผม โอ้ต้องขอประทานอภัย ด้วยนะครับ เป็นพระพักตร์ ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม นะครับจะมีสองพระพักตร์นะครับผม และบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ ของเนื้อเหรียญนะครับผม ให้พี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตบริเวณ ใต้คางนะครับแสงกระทบเหรียญของพระองค์นะครับใต้คางของพระองค์ที่ว่าแสงกระทบเหรียญนะครับผม ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็เปรียบเสมือนรอเรือนะครับผมนะครับ แล้วก็ แอล ยู นะครับ ตัว L ก็มุมอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับผมแล้วก็ตัว C นะครับ